สวัสดีครับ เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ 1.2 หน้าที่ 7 นะครับ แบบฝึกหัดนี้ตามโจทย์เลยครับ ข้อที่ 1 ให้พิจารณาเศษส่วนพวกนี้นะครับ แล้วตอบคำถาม คำถามคืออะไรบ้างนะครับ คำถามถามว่าเศษส่วนใดมีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2เศษส่วนใดมีค่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2และเศษส่วนใดมีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน2จุดสำคัญของแบบฝึกหัดนี้ก็คือค่าเศษ1ส่วน2นะครับ เศษ1ส่วน2มันก็คือค่าครึ่งหนึ่ง ค่าครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นไอตัวเศษส่วนอย่างนี้เราเรียกว่าเศษส่วนครึ่งหนึ่ง นะครับ เรียกว่าเศษส่วน
ประโยชน์ของเศษส่วนครึ่งหนึ่งที่ ในระดับชั้นของเราจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือ เราสามารถนำไปใช้ในการเปรียบเทียบค่าเศษส่วนนะครับ ฉะนั้นในโจทย์ข้างล่างนะครับ ข้อที่ 2 เห็นไหม เขาจะมีให้เราทำการเปรียบเทียบเศษส่วนครับ เปรียบเทียบว่ามันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ทีนี้ก่อนที่จะเปรียบเทียบกันได้ เขาก็อยากจะให้เราดูก่อนว่า เราดูออกหรือเปล่าว่าเศษส่วนตัวไหนนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยนะครับ มันมีค่าเป็นยังไง มันมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ คือเท่ากับ หรือมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง หรือมันมากกว่าครึ่งหนึ่ง พูดกันตามภาษาง่ายๆนะ คือข้างบนนี้ ตัวไหนที่เป็นเศษส่วนครึ่งหนึ่ง ตัวไหนที่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง และตัวไหนที่มากกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับ ลองพิจารณา รูปนี้ก่อนนะครับ อยากจะให้พวกเราดูรูปนี้ก่อน ทำไมถึงเรียกว่าเศษส่วนครึ่งหนึ่งนะครับ เศษ1ส่วน2เนี่ยครับ ครึ่งหนึ่งก็คือสมมติเรามีวงกลมอยู่1วงนะครับ ทั้งหมดนะ วงกลม1วง ถ้าเราแบ่งเป็น2ส่วน นะครับ เราระบาย1ส่วน อย่างนี้ก็คืออะไรครับ เศษส่วนนี้ก็คือเศษ1ส่วน2ถูกต้องไหม นี่ครับ เหมือนตัวนี้เลยครับ เหมือนเศษ1ส่วน2นี่ครับ เราถึงได้เรียกว่ามันครึ่งหนึ่งเพราะว่า เรามีการระบายอยู่ครึ่งวงกลม นี่ไงถึงเรียกว่าเศษส่วนครึ่งหนึ่ง ทีนี้มันไปเกี่ยวอะไรกับไอ้ข้างบนอย่างนี้นะครับ การที่เป็นเศษส่วนครึ่งหนึ่งไม่จำเป็นจะต้อง เป็นแบบนี้นะครับ มันอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้ ลองดูนะ สมมุติว่ามีการแบ่งเศษส่วนแบ่งวงกลมออกเป็น4ส่วนแทนครับ ครึ่งหนึ่งหมายถึงยังไงครับ ครึ่งหนึ่งหมายถึง ตรงนี้ ครึ่งหนึ่งไหม ฉะนั้นการระบายเป็นยังไงครับ การระบายสีจะเป็นการระบาย2ช่องนี้ นะครับ ก็คือ2ส่วน4ถูกต้องไหม เห็นภาพไหมครับถ้าเราแบ่งวงกลมเป็นขนาดอื่น แบ่งเป็นสัก เยอะขึ้น ครึ่งหนึ่งคือตรงไหนครับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคือตรงนี้ ฉะนั้นเราจะทำการระบายครับระบายด้วยสีแดงแล้วกันครับ1ช่อง2ช่อง3ช่องและ4ช่อง ฉะนั้นจะเป็นระบายเอาไว้4ช่องจากทั้งหมดกี่ช่องครับ4 5 6 7 8 8ช่อง อย่างเงี้ยก็พวกนี้จะเป็น เศษส่วนครึ่งหนึ่งทั้งนั้นเลยครับ ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำการแบ่งส่วนของไอตัววงกลมตรงนี้ออกเป็นกี่ส่วนก็คือแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะครับถ้าตามภาพ แล้วดูว่าไอ้ข้างบนเนี้ยมันคือครึ่งหนึ่งหรือเปล่า นะครับข้างบนตรงนี้มันคือครึ่งหนึ่งของข้างล่างหรือเปล่า ข้างบนนี้ครึ่งหนึ่งของตัวนี้ไหม10เป็นครึ่งหนึ่งของ20ไหม12เป็นครึ่งหนึ่งของ18ไหม5เป็นครึ่งหนึ่งของ16ไหมนะครับจนไปถึงตัวสุดท้ายครับ นึกออกนะเพราะพวกนี้เป็นเศษส่วนครึ่งหนึ่งทุกตัวนะครับ นี่เป็นเศษส่วนครึ่งหนึ่งทุกตัว นะครับครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งวงกลมทุกตัวเลยครับ อย่าไปสนใจตัวเลขนะสนใจที่รูปตรงนี้นะครับ เขาก็เลย เอาแบบฝึกหัดนี้มาให้เราฝึกนะครับเพื่อดูให้ออกมีทริคนะครับมีทริคถ้าเราดูไม่ออกเราจะรู้ได้ยังไงว่า เศษส่วนตัวนี้ มันครึ่งหนึ่งหรือเปล่าแล้วมันมีคำถามอื่นมาอีกอย่างเช่น มันน้อยกว่าหรือเปล่าแล้วมันมากกว่าหรือเปล่า มีวิธีการคิดนะครับ เศษส่วนครึ่งหนึ่ง เขาจะนิยม ไม่นิยมใช้ตัวเขียนด้วยตัวอื่นอย่างเศษ2ส่วน4หรือเศษ4ส่วน8จะนิยมด้วยเศษ1ส่วน2นะครับทริคมันจะอยู่ตรงเลข2ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงเลข2นะครับ ฉะนั้นเราจะใช้เลข2ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อมาทำการหาว่าเศษส่วนที่เราเห็นข้างบนนี้นะครับพวกนี้พวกนี้พวกนี้ นะครับ มัน เป็นเศษส่วนครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่าหรือมากกว่าวิธีการก็คือเอา2นะครับ เอา2ไปคูณข้างบนครับ เอา2ไปคูณ4จะได้อะไรครับ2คูณ4จะได้8 8มีค่ายังไงครับเปรียบเทียบกับ11ครับ8มีค่าน้อยกว่า11นะครับฉะนั้น เศษ4ส่วน11จะตอบอยู่ในช่องนี้ครับ มีค่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2เพราะขนาดคูณ2เข้าไปแล้วครับเนี่ยครับ เพิ่มไป2เท่าเหมือนกับวงกลมตรงนี้เห็นไหมครับ1เนี่ยเพิ่มไป2เท่าถ้า1ไปคูณ2มันจะเท่ากับ2 นะเท่ากัน มันก็เลยเป็นเศษส่วนครึ่งหนึ่งแต่อันนี้ขนาด4นะครับไปคูณ2ได้แค่8ยังไม่ถึง11เลยแสดงว่ามันมีค่าน้อยกว่าครับ นะฮะ ดูข้อที่2ครับถ้าเราคูณด้วย2 7คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ7คูณ2ได้เท่ากับ14 14มีค่าเท่าไหร่กับ14ครับ14มีค่าเท่ากันเป๊ะเลยครับฉะนั้น7ส่วน14มีค่า เป็น เศษส่วนที่มีค่าเท่ากับนะครับ เอามาตอบตรงเท่ากับ โอเคนะ ดูทีละอัน17แล้วครับถ้าคูณ2เข้าไป คูณ2ครับ17คูณ2ได้7 2 14ได้34ครับ ได้34เป็นยังไงครับ34มากกว่า32ฉะนั้นคำตอบจะอยู่ที่มากกว่าครึ่งหนึ่งครับ เราจะใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ แต่เวลาเราตอบ17ส่วน32นะ17ส่วน32 11แล้วครับ11คูณ2ได้22 22นะ เท่าไหร่ครับ22น้อยกว่าฉะนั้น11นะครับส่วน24จะตอบตรงนี้ครับ11ส่วน24เดี๋ยวคิดให้ทีละอันนะครับ22ใช่ไหมน้อยกว่า24เนาะน้อยกว่านะครับ10คูณ2นะครับ10เอามาคูณ2สังเกตข้างบนคูณ2หมดนะเท่ากับ20ฉะนั้น20เท่ากับ20นะครับฉะนั้นตอบที่ตรงนี้ครับ10ส่วน20อยู่ที่ตรงเท่ากับนะครับ12แล้วครับคูณ2เข้าไป คูณ2ครับ12คูณ2เท่ากับ24เป็นยังไงกับ18ครับมากกว่า18ครับ ฉะนั้น ตอบที่มากกว่านะครับเมื่อมันมากกว่าเราตอบมากกว่า เอา12ส่วน18มาตอบนะ12ส่วน18ต่อมาที่5ครับ5เอามาคูณ2เหมือนกันนะครับ คูณ2ทิกอยู่ที่2นะครับได้เท่ากับ10เป็นยังไงกับ16ครับ น้อยกว่าครับฉะนั้น5ส่วน16อยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ที่น้อยกว่า ต่อมา8ครับคูณ2เท่ากับ 16 8 2 16 มากกว่า 13 เนาะ ฉะนั้น 8 ส่วน 13 จะอยู่ตรงที่มากกว่านะครับ มาดูตัวสุดท้ายครับ 19 คูณ 2 ครับ 9 2 18 เป็น 38 ครับ เป็นยังไงกับ 44 ครับ น้อยกว่าเนาะ ฉะนั้นตรงนี้จะตอบ 19 ส่วน 44 อยู่ที่ตรงนี้ครับ เนี่ยเราจะได้แล้วครับ จะสังเกตเห็นว่าเราสามารถที่จะทำการคูณ 2 เข้าไปนะครับ ที่ตัวเศษ เพื่อหาค่าข้างบนนะครับ คูณ 2 คูณ 2 จะได้ค่าข้างบน แล้วเอาค่าข้างบนที่ได้นะครับ มาเปรียบเทียบกับตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้ามันน้อยกว่าอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องอยู่ในคำตอบของค่าน้อยกว่า ถ้ามันเท่ากันนะครับ 14 เท่ากับ 14 คำตอบก็จะอยู่ตรง 7 ส่วน 14 นี้ก็จะอยู่ตรงค่าเท่ากันหรือเท่ากับนะครับ ถ้ามากกว่า นี่ครับมากกว่า 17 คูณ 2 ได้4ได้ 34 นะฮะ34 มากกว่า 32 นะครับ ฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ที่ค่ามากกว่านะครับ ทริคอยู่ตรงเลข 2 ตรงนี้นะครับ เลข 2 ตรงนี้ เราจะเอาไปคูณที่เศษข้างบนนะครับ แล้วก็ได้คำตอบอะไรมาเราลองมาเปรียบเทียบกับส่วนที่อยู่ข้างล่าง ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเศษส่วนเท่ากันมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สามารถจะบอกได้แล้วว่าเศษส่วนไหนมีค่าน้อยกว่า หรือเศษส่วนไหนมีค่ามากกว่า เราจะใช้ทริคนี้ในการเปรียบเทียบเศษส่วนกันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งคำนวณอะไรให้มันมากมายนะครับ ใช้หลักการของเศษส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยเข้าไปช่วยในการเปรียบเทียบตามข้อที่2นะครับ ซึ่งเขาให้เรามาทำการใส่เครื่องหมายนะครับ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เครื่องหมาย3ตัวเลือกใส่1ตัวนะครับ ว่าเศษส่วนพวกเนี้ยนะฮะซ้ายกับขวาเนี่ยอันไหนมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยทีละอัน 4 กับ 8 เป็นยังไงครับ 4 ส่วน 8 4 ถ้าเราคูณ 2 ไปนะครับ มันมีค่าเท่ากับ 8 ถูกต้องไหม 4 เมื่อคูณ 2 มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ 6 เมื่อคูณ 2 มีค่าเท่ากับ 12 นะครับ อันนี้ 8 เท่ากับ 8 อันนี้ก็เท่ากับ 8 อันนี้เท่ากัน อันนี้ก็เท่ากัน เท่ากันกับอะไรครับ เท่ากันกับครึ่งหนึ่งเท่ากันกับ เศษ1ส่วน2นั่นเองครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เศษ1ส่วน2อันนี้ก็เศษ1ส่วน2คำตอบมันก็เลยได้ว่า อะไรครับมีค่าเท่ากัน นึกออกไหม ตัวนี้เป็นครึ่งหนึ่งของ ตัวล่างนะครับ6ก็เป็นครึ่งหนึ่งตัวล่างฉะนั้นมันเป็นครึ่งหนึ่งทั้งคู่ครับตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่ง มันก็เลย เท่ากัน นะครับ มาดูข้อที่2ต่อ4เมื่อคูณ2แล้วนะครับ4คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ครับ8เป็นยังไงครับ มากกว่า นะครับ4ตรงนี้ เมื่อคูณ2แล้ว นะครับ4ตรงนี้นะครับ เมื่อคูณ2แล้ว ได้เท่ากับ8อีกเหมือนกันครับ แต่เมื่อเทียบกับ10แล้วมันมีค่า น้อยกว่า ฉะนั้นฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มาก ฝั่งนี้น้อยฉะนั้นเครื่องหมายจะต้องเป็นยังไงครับ เครื่องหมายก็จะกลายเป็น ตามนี้ โอเคไหม ได้นะข้อ3ดูไปทีละข้อ ข้อ3ครับ5เมื่อคูณ2แล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ5 2 10นะครับ3คูณ2นะครับ3คูณ2ได้เท่ากับ6อ้าวทีนี้มาคิดดูครับ10กับ14เป็นยังไงครับ6กับ4เป็นยังไง10น้อยกว่า14ฉะนั้นฝั่งนี้น้อยกว่า เขียนน้อยอย่างเดียวนะ6มากกว่า4เขียนมากนะครับ มากกว่าฉะนั้นเครื่องหมายจะเป็นเครื่องหมายฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ มากฝั่งนี้น้อยเครื่องหมายก็จะเป็น แหลมแหลมไปหาน้อยก็คือเครื่องหมายน้อยกว่า ทันนะ ทันไหมครับ ลบก่อนนะครับเพราะเวลาเขียนคำตอบจะแค่นี้นะครับ เอาละข้อที่4 8เราคูณอะไรนะครับคูณ2ได้เท่ากับ16นะครับ9คูณ2ได้18 16เป็นยังไงกับ18ครับ น้อยนะ ฝั่งนี้น้อย18กับ16ครับ18ตัวนี้กับ16ครับ18มากกว่า ฉะนั้นคำตอบจะอยู่ที่ แหลมแหลมไปหาน้อยใส่เครื่องหมายอย่างนี้เหมือนเดิม นะครับ ชี้ไปทาง ตัวแหลมแหลมนะครับแหลมแหลมตรงนี้นะครับชี้ไปทางค่าน้อยนะครับเราเรียกว่าอย่างนี้ว่าน้อยกว่าเนาะ ได้แล้วนะ ต่อไป ข้อที่5 12ส่วน20คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ12คูณ2ได้24 13คูณ2ได้26 24เป็นยังไงกับ20ครับมากครับ26เป็นยังไงกับ30ครับ น้อยครับ น้อยกว่า30ฉะนั้น เครื่องหมายที่ได้จะเป็นอย่างนี้ โอเคไหม12คูณ2 12คูณ2นี่นะ24อ้าวกับตัวนี้ก็คือเท่านะครับเขียนง่ายๆนะเท่า11คูณ2แล้วครับได้เท่ากับ22ก็เท่าเหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้คือเครื่องหมาย เท่ากับครับ4คูณ2ได้8นะครับข้อ7แล้วนะ4คูณ2ได้8 10คูณ2ได้20 8มากกว่า7ครับ8มาก20น้อยกว่า26อันนี้น้อย เห็นไหม20น้อยกว่า26นะอันนี้น้อย นะครับฉะนั้น น้อยครับ ต่อไป ข้อ8นะครับ7คูณ2ได้14 3คูณ2ได้6 14เป็นยังไงครับกับ10 28น้อยครับ14น้อยกว่า28 6มากกว่าครับ6มาก ฉะนั้น ใส่เครื่องหมายแบบนี้ครับ แหลมแหลมชี้ไปทางฝั่งน้อยนะแหลมแหลมจะอยู่ข้างน้อยนะครับ นี่ครับอย่างเงี้ยโอเค ข้อ9 20คูณ2ได้40เป็นยังไงครับเท่านะครับเท่า30คูณ2ได้60ข้างนี้ก็เท่า ก็ต้องเป็นเครื่องหมายเท่ากันเพราะมันเท่าทั้งสองท่านนะครับ โอเค ข้อ10 6คูณ2ได้12 7คูณ2ได้14 12มากกว่า9ครับอันนี้มาก14น้อยกว่า15 14น้อยกว่า15เปรียบเทียบกันก็คือเปรียบอย่างนี้เนาะ น้อยกว่า15ข้างนี้มากข้างนี้น้อยฉะนั้น เป็นยังไงครับ ไปทางด้านน้อยหมดเลยนะ เราจะได้คำตอบแล้วครับครบหมดทุกข้อแล้ว ตรวจทานดูอีกทีนะ ถ้าเรารู้แล้วว่าเศษส่วนของเรามันมีค่า เป็นยังไงกับค่าครึ่งหนึ่ง เราก็สามารถจะเปรียบเทียบเศษส่วนอย่างง่ายได้โดยที่ ไม่ต้องทำ ส่วนให้เท่ากันปกติแล้วเราจะเปรียบเทียบ เศษส่วนได้เราจะต้องทำส่วนข้างล่างนะครับให้เท่ากันก่อน ใช่ไหมครับ ฉะนั้นลักษณะของอย่างนี้เนี่ยมันก็จะง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือใช้หลักการของเศษส่วนครึ่งหนึ่งเข้าไปช่วยนะครับ มาดูข้อที่3เลยครับ ข้อที่3ถามว่า นะครับให้เราเติมนั่นแหละครับ ให้เราเติม ถามว่าถ้าอย่างนี้เศษส่วนแบบนี้น้อยกว่า9ส่วน16ไอในช่องสี่เหลี่ยมก็คือช่องเนี้ย จะเป็นตัวเลขใดได้บ้างแทนตัวเลขใดได้บ้างแสดงว่ามีได้เลขได้หลายตัวเนาะ หลายตัวครับ เขาให้หามาทุกตัวนะครับ ทีนี้เราทำความเข้าใจก่อนนะครับ ด้วยหลักการของ เศษส่วนครึ่งหนึ่งเราลองคูณดูครับ คูณ2 9คูณ2ได้18แสดงฝั่งนี้มีค่ามากกว่าครึ่งหนึ่ง มากกว่าครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้เขียนให้เต็มเลยนะ ตอนที่อยู่ข้างบนเราเขียนแค่มากหรือน้อยนะอันนี้เผื่อเอาไว้อ่านนะมากกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับ เครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมาย น้อยกว่าแสดงว่าฝั่งนี้จะต้อง ฝั่งนี้นะครับจะต้องน้อยกว่าฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งซ้ายจะต้องน้อยกว่าฝั่งขวา ฉะนั้นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าตัวเลขที่เติมลงไปในนี้เมื่อเติมแล้วจะต้อง ยังคงค่าที่น้อยกว่าฟากนี้ทั้งหมด ทำยังไงก็ได้นะครับให้มันมีค่าน้อยกว่า เรารู้หลักการของครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ครึ่งหนึ่งของ12คือเลข6เลข6เขียนไว้ที่อื่นก่อนนะเลข6แล้วกัน ถ้าเราเอาเลข6มาเติมลองดูครับ เลข6มาเติมเป็น6ส่วน12นะครับ6ส่วน12เป็นยังไงครับ6ส่วน12มีค่าเป็นครึ่งหนึ่ง มีค่าเป็นครึ่งหนึ่ง เขียนครึ่งเฉยๆก็แล้วกันนะครับ น้อยกว่า ค่ามากกว่าครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมครับ ครึ่งหนึ่ง น้อยกว่ามากกว่าครึ่งหนึ่ง จะงงๆหน่อยนะแต่เราคิดกันง่ายๆครับ ก็คือครึ่งหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีค่าน้อยกว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นยังไงครับมากกว่าครึ่งหนึ่งมันก็จะต้องเป็น มากกว่าครึ่งนะครับเลยมาอย่างนี้ก็ได้ เลยมา มากกว่าครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นฝั่งนี้เป็น6ได้นะครับและจะต้อง น้อยกว่านะครับถ้าเพิ่มขึ้นไปแล้วอาจจะมีปัญหาฉะนั้นเราจะต้องลดตัวเลขลงไปถึงจะไม่มีปัญหา ก็ลดลงมาเป็น5 4 3 2 1ได้ฉะนั้นคำตอบตรงนี้ว่าตัวอะไรที่สามารถจะแทนลงไปได้บ้างนะครับ คำตอบก็คือ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข6ถึงเท่ากันนะครับถ้าใส่เลข6เข้าไปมันจะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่ง นะครับแต่ถ้านี้เป็นค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง นะ พอจะเข้าใจไหมครับ ลองทบทวนดูอีกทีนะครับเพื่อความชัดเจนของมันนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจตั้งแต่โจทย์ข้างบนเลยครับ ทำความเข้าใจให้ดีว่า เราดูออกไหมนะครับว่า ตัวเศษส่วนไหนมีค่าครึ่งหนึ่งตัวไหนมากกว่าตัวไหนน้อยกว่าแล้วลองมาหัดเปรียบเทียบนะครับแล้วโจทย์ขั้นสูงขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือว่าถ้ามันเป็นช่องว่างอย่างนี้ครับ เราสามารถจะหาคำตอบมาได้หรือเปล่านะครับตีความข้างนี้ก่อนนะครับ9ส่วน16เนี่ยมันมีค่ามากกว่าครึ่งหนึ่งก็คือมันมีค่าตัวนี้นะครับค่ามากกว่าครึ่งหนึ่งฉะนั้นมันจะมากกว่าฝั่งนี้ได้ก็คือฝั่งนี้จะต้องไม่มากกว่าเขาอ่ะจะต้องน้อยกว่าเขา ก็คือครึ่งหนึ่งได้ หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้ น้อยกว่านั้นก็คืออะไรครับ เป็นแบบเนี้ยแค่เนี้ยก็ได้ที่ระบาย นะอย่างนี้ก็น้อยกว่าเหมือนกัน นะครับ โอเค สำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้ก็เป็นอันว่าจบไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันหน้าที่8ครับ